ชื่อเธออ่านว่าอะไรอ่ะเอิร์ธ
เขาอี
แต่มันไม่ได้สะกดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่มันได้สะกดอย่างนี้แต่มันมีคนใช้ชื่อนั้นไปแล้ว
ไม่มันต้องตัว
ฉันก็เลยต้องสะกดแบบ
คาวาอิอ่ะ
คาวาอี
คาวาอิ
อ่านเป็นอีกคำนึงนะเนี่ย
ใช่คาวาอี
ขวาย
อุ้ย
คือว่า อะไรวะ
อุ้ย help me help me ไอโดนลุมสามคน
เสียอะไรวะ
ถอยถอย
เมื่อกี้มันก็เงียบๆอยู่นะ มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
ไม่ก็อยากรู้ไงว่ามันชื่อมันอ่านว่าอะไร
เออชอบเหมือนกันนะเนี่ย
ว่ายน้ำบุงบุง
น้ำบุ๋ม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 นี่จมน้ำหรือว่าว่ายน้ำวะ
โอ้โหอะไรเนี่ยต้องการความช่วยเหลือครับข้างล่าง
สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจอีกแล้ว
อ่ะโดนแล้วหนึ่ง Help me please baby baby help me please baby help me help me
No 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 ไม่ต้อง help พี่คาฟัง
รอบนี้ก็ดูเหมือนจะแบบแย่ๆเลยอะ
เร็วๆสักนิดสวยงามประการตา
ใช่ไหมมันมีแววจะแพ้อยู่อะพี่เอิญ <laughs> มันมีแววโดนลุมอะ
ไม่เธอดูสกอร์มันไล่เลียดเธอสกอร์มันไล่เลียด
ไม่แต่ว่าแบบล
ต้องสู้ๆเป็นูกำลังใจ
กเกม
เป็นกำลังใจอีกแล้ว
เข้ามาดิก็เข้ามาดิครับก็เข้ามาดิครับ
โอ้โอ้
เธอมีสองคนตรงนั้น
เออกล้าปะครับกล้าเข้ามาในป้อมปะครับก็มาโบกผมใน
โอ้
skill ไม่เท่าไหร่แต่ว่า
skill ปากเนี่ยแจ๋วเลย
โอ้ยทำไมฉันโดนลุมตลอดเลยอ่ะ
เธอตัวที่ช่วยฉันอยู่ชื่ออย่าบูบี้น้อง
ฉันพูดไปแล้ว
อ๋อเหรอ ขอโทษ พูดอีกไม่ได้ไง
ไม่ได้
ไม่ได้จดลิขสิทธิ์แล้วเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย
เฮ้ยพี่เอิร์ธระวังพี่เอิร์ธอยู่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 
สวยงามประการตา
ขอคนนึงขอคนนึงขอคนนึงอย่าเดินตรงนั้นอย่าเดินตรงนั้นอย่าเดินตรงนั้น
ก็
จะเดิน
อย่าเดิน
จะเดิน
เรื่องอะไร
พี่ก็ฟังเฮ้ยมีคนแอบซุ่มตรงนี้อ่ะ
เขามาทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเขามีปัญหาอะไรกับเรามากไหมเนี่ยเขาจะดูดอะไรจิ้มอะไรมาใส่เรากันนะกันหนาเนี่ยเลเซอร์อะไรของเขาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลีโป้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 ใจเย็นลีโป้ลีโป้เฮ้ยลีโป้
อ้าว
เอาลีโป้ทำเพื่อเรานะ
What the hell What
ถอย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
is wrong
ถอยเลยครับ
เฮ้ยอย่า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 เธอช่วยฉันด้วยเธอช่วยฉันด้วยเธอช่วยฉันด้วย
มีหน้าล่ะไม่ชนะ เพราะอะไรอ่ะ
พี่คาฟ้าคุยกับใครอ่ะ
เธอทำอะไรอยู่เมื่อกี้ทำไมเธอถึงตาย
เดินกลางน้ำ
ก็บอกว่าอย่า ไปล่ะ เออเคยฟังกันบ้างไหมล่ะ
ก็พี่เขาฟังเขาอยากเดินแฟชั่นวีคกลางน้ำอ่ะเออ
แฟชั่นวีคเออ
เลยเอาที่สบายใจเป็นกำลังใจ
กำลังใจอีกแล้วเฮ้ยพี่เขาฟังมาหาที่ห้องหน่อยจิ
ไม่ เฮ้ยชวนเราเข้าห้องเลยเหรอ
อุ้ย
คิมิโนโตะเจนโจจิน
มี เอิญ
อะไรอ่ะ
ทำไมทำไม
แกเคยฟังมุกพี่บอก
มุกอะไร
เฮ้ยไม่เคยฟังอ่ะดิ
มุกที่ว่าบอกว่าไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษก็ได้ใช่ไหมแต่ว่า Earth อะเรียนจบนอกมาเลย
นอกใช่พี่จบนอกมา
นอกโลก
โอ๊ย
อ๋อขำขำเฮ้เฮ้ตลก
มสองจบที่ไหน
มสองเนี่ยจบเวียดนาม
แล้วมสาม
ตุรกี
มสี่
เข็นยา
มห้า
เข็นผัก
เข็มทำอะไรอะ
ส่งตัวเองเรียน
เออ บอกไปซื้อ skin ปืน
เฮ้ย
อันนี้มุกเหรอ
เอาแล้วอย่างภาษาอังกฤษนี่ได้ไหม
พริกหมูคูทิสฟิตปลาหมวกแคทมาฮอตคอตหม้อ
ฟิตปลา พอดหม้อ
ด็อกเตอร์หมอไก่คอกด็อกหมา
ด็อกหมา
งู snake egg ไข่อายตา
อายตา
pen ปากกา book หนังสือมือนี่ hand ขอจับมือหน่อย
มือนี่แฮนโอ้
เฮ้ยปล่อยจอยมาจับมือกันก่อน
ความแตกแล้วจ้า
หุ้ย07ไม่ได้คิว7นะ ตาย7
ไอ Earth ก็บอกว่าฟาร์มไม่เป็น
ตาย7 5 0
เฮ้ยทำไมพี่เอิร์ธต้องบูลลี่เขาเป็นแบบน้องใหม่ไง
ไม่อยากจะกองไอ้แบบจะกอง
เออทำไมต้องบูลลี่วะ
พี่เอิร์ธก็แบบพูดเฉยๆเนาะอยู่ดีก็มีคนร้อนตัวอีกแล้ว
เออร้อนตัว
เอมิลี่คิวไป12หนึ่งในนั้นนะคะ มีข้าวฟ่างประมาณ8
เฮ้ย พี่เอิร์ธรู้จัก08หรือเปล่า
คิว
เฮ้ย08โอ้โหเขาบ้าเอ๋ว่าเจ๋งว่ะดูดิ
โอ้
โอ๊ย
อะไรเนี่ย
งูกราดยิงละหนึ่ง
ภาพจำยังชัดเจนนะเนี่ยภาพนี้บ่อยมากคนนี้เมื่อไหร่จะแบบชนะรัวๆบ้างอะ
ก็ต้องเอาพี่ข้าวฟ่างออกจากทีมนะ
ไม่พี่ข้าวฟ่างรู้เลยว่าจะหนีไปนอนซึ่งเราจะไม่ให้ไป
ขอโทษค่ะนัก cast เกมมือใหม่ฮะต้องขอประทานอภัยจริงๆนะ
เธอยิงไปไหนอ่ะ
เอาก็ยิงไปช่วยข้างนอก
โอ้ยพี่เอิร์ธไม่โดนใคร
โดน
เอ้าแต่ว่ามันโดนไง
เลย
ก็มันไม่โดนไง
ก็
ก็อยาก
คีปยังไม่โดนเลย
เอาเลยเอาเลยบวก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 ได้บวกได้บวกได้ ลากไว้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 
ไปเอาไป ก็ลากไปแล้วมันหมดแล้วโอ้
ก็คือเดินเข้ามาร้านแล้วกลับเลน
พี่เขาฟังแย่มากอ่ะโอ้ยนาตยาเขาอยู่ล่างอะครับผมคลิกสีคุณคลิกสีต้องมาช่วยผมแล้วก็ผม
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะตีป้อมเอง เพราะว่านาตาจะอยู่แล้ว
คุณต้องมาช่วยผมกับผม
แบบ
โอ้ยบอกให้มาช่วยลากมี3คนแล้วเนี่ยฮะ ดูแบบจิกับผมคุณคลิกสีเฮ้ยป้าเขาจะตายแล้วทำไมป้าไม่ช่วยเนี่ยโอ้โห
เออ ดูเลือดฉันด้วยลูก โอ้โห
แล้ว
เจ็บ
บอกแล้วว่าเอลสูแมนมาก
ออฟทีมเราตกใจ เธอเมื่อกี้เราสวนมาแล้วจะหนีแล้วหนึ่ง ตึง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 
ตึงตึงตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
ตึง
อะไรอ่ะมาสิครับตรงเนี้ยครับมาเอาสิป้าจัดดิป้า
ตึง ตรงนี้เร็วๆ
พี่เขาฟังอยู่นี่อยู่นี่เห็นบนอินสเดียวเดบวันปะนะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ ตกใจหมด
เฮ้ยเขารัดอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย
เธอหนี
หนีสิครับหนีสิหนีทำไมเราเก่งขนาดนี้ไม่ต้องหนีหรอกคิวในป้อมยังได้อ่ะ
เธองงชื่อเกสปะ Alice in BKK
อะไรมางงอะไรฮะก็ตอนแรกจะตั้ง
ช่วยเล่าห้อง เหรอช่วยเล่า
Alice in Wonderland ใช่ไหม Alice Wonderland ไง Alice in Wonderland ไม่เคยดูหรอ
อะไรไงต่อแล้วมันเบค
แล้ว Wonderland มันยาวไปไงก็เลยเป็นอ่ะ Bangkok ละกัน
แล้วคุณเราเป็นบางกอก48ใช่ไหม
โอ๊ยกะจะเอา
ก็เลยต้อง
in BNK48 แล้วแต่เดี๋ยวแบบเขารู้ว่าเล่นไม่เก่งเดี๋ยวโดน
เออดีแล้วอย่าเลย
ไม่เหมือนคุณเขาฟังฟรีหรอกครับคุณใช้ชื่อตัวเองเลยนะครับ
เขาไม่รู้หรอก
ชื่อเขาฟังนี่มีเยอะเหลือเกิน
แต่จะมีสักกี่คนที่มีตัว R อยู่ในนั้น เอลซูหายอ่ะ
แต่ถ้าไม่เป็นเอลสูถ้าเป็นสะโพกสู
อะไรพี่เอิร์ธเล่นมุกอะไรเดี๋ยวฮะ
แต่ไม่ได้เงียบตั้งนานอะนะเราอะนะ
เฟสสายบวกอลิสอินบาร์บีคิว
อะไรอ่ะ
โดนปิ้งย่างไปแล้วหนึ่ง เธอบุกเดียวเหรอเธอ
เปล่าฉันแอบซุ่มอยู่อย่าบอกใครสิ
เชื่อป่ะ
ไม่ฉันถาม Earth เมื่อกี้
อะไรอ่ะฉันไม่ได้บุกเดี่ยวฉันแค่สนใจที่อยากจะลองแบบโซโล่กับเขาดู
อะไรอ่ะ
โซโล่ก็คือบุกเดี่ยวไหมอะ
เออพี่ Earth
เธอช่วยฉันด้วยโอ้
แต่ว่า มันเป็นเหตุจำเป็น
ไม่ช่วยค่ะไม่ช่วย
ก็เรื่องของเธอเธออยู่ตั้งไกลจะมาทันได้ยังไง
อยู่ไกลอะไรฉันอยู่ตรงที่เธอเนี่ยซากศพเธอที่เพิ่งละลายสลายไปเนี่ย
รู้สึกสายตา เห็นป่ะนี่ขนาด carry ยืนเลนเนี่ยป้อมยังไม่แตกเลยอ่ะเก่งจริง้
โอ โยโยโด
เฮ้ยเธอทีมเรามีมังกรตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เนี่ยมาจากไหน
มาจากไหน
ไม่เมื่อ
คะ
อ่ะ
กี้บัตเตอร์ไฟกับฉันอันนั้นไง
เธอล่อไว้เธอล่อไว้
ทำไมคุณไม่ดู map ครับผม
ดีที่ขาด carry ยังดีกว่าคนดีที่ขาดหัวใจ
อะไรอะไรอะไร
ก็แคปชั่นเธอไม่ใช่หรอเก
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ไปเจอมาจากไหน
โอ้มั่วมั่วอู้เขาปากมั่วมั่ว
โอ้โอ้อะไรเนี่ยโอ้โห
คนบอกมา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 อะไรมา
ตัดออกจากกองมรดก
ไอ้บ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
ละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาอะ
เอาแล้วฉันยิงไปไหนวะ
เฮ้ยป้าเพลงมันบอกอายุอีกแล้วเนี่ย
วะ
เขาบอกว่าเสียงเกมแต่แทบไม่มี dead air เขาจะบอกเราพูดมากปะวะ อ๋อที่บอกว่าไม่มี dead air เลยเป็นคำชมจากใจจริง ช่วยฉันด้วยฉันเจอเซลพี่เป๊กพี่เป๊กพี่เป๊กวงเซล
เธอไปคอนเสิร์ตวงซิลมาเหรอได้เจอวงซิลเลยอ่ะ
อยากร้องสองหลัก
สองรักฉันรับไม่ไหวโอ้โหเจ็บ
เจ็บแล้วจำเขาว่าทนเจ็บแล้วทนเขาว่าเขาไว้นี่
เอ้ยอะไรเนี่ย
เอลสุเล็งยิงอยู่นั่นแหละ
พี่เขาฟัง
เขามีหน้าที่มาเกิดมาให้ยิงก็ต้องยิงสิ
เออไม่เหมือนใครมีที่ยิงแต่ยิงไม่โดน
ไม่เหมือนสะโพกสุ
น้องสะโพกสุ
เธอเอา dark เลย
ดาร์กช็อกโกแลตสวัสดีจ้า
ป้าขับอะไรกันเนี่ย
อะไรคือสวัสดีจ้า เร็วๆทีมต้องการ carry แต่ถ้าอยากเป็น baby
ลองมาจิ้มฮันนี่
และเป็นแพนเค้ก
อะไรอ่ะ
ก็ต้องกับมันนี่ เธอเรามีมังกรตัวที่สามแล้วยังจะไม่ชนะอีกเหรอ
โอ้ยก็ดูหน่อย
ท้อกับทีม
ก็เราเล่นแบบชิลๆไงแก
ไปรวม โจมตีเลนกลางทุกคน
ฟังโยนเกมฟังโยนเกมเฮ้ยไอ้มาตายาปล่อยอันตีแล้วเอาเลย
เอ้าเอ้าเอ้า
เอาเลยเอาเลยมันไม่มีแล้ว
อ่ะไม่มีใครเข้าเลยเอา
มาดิ ดึงมันมาดิเฮ้ยเจ็บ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 
เอา เข้าสิเข้าอ้า
ซิวล้วงซิวล้วง
วเอาซิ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 วเออ
ตายแล้ว
เดี๋ยวมาให้
ยาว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 
เอาดิเอาโอ้ตีมันอะ
ยาวยาวก็ตายดิครับก็ตายดิครับ
มาตายาค่ะ ขอคิวหน่อยขอคิวหน่อยขอคิวหน่อย
ไม่ให้ขับไป
ไม่ให้ เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเอาป้อมเอาป้อม
ไม่เราเน้นคิวครับผม
เอาป้อม
เน้นคิวเน้นคิวยืนชิวๆหน้าป้อม
ไม่เอาคิวแล้วลูก
เก่งมาก
พี่เขาฟังโดน AFK แน่
รู้ เขาฟังไม่ได้ดาวแน่
ว้า MVP ว้า
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเราต้อง report แล้วป่ะพี่ Earth เขาออกจากเกมด้วยนะคะ
เป็นไปได้ยังไงกันนะก็บอกแล้วว่าพี่นามีโนหนึ่งโดยเฉพาะคลิกซี่
report อะไร ไหนนะ report ตรงไหนนะอ๋อนี่ไงเครื่องหมายสับ
เออ ดูทุกคนดูอะไรเนี้ยผมจะได้ MVP อยู่แล้วเนี่ย
เอามา report เพื่อนตัวเองไม่ได้
เอากันบล็อกก่อน
ใช่มัน report คน MVP ไม่ได้